เตะเบิดได้นี่ เอาบริษัทได้เหรอ
แกกระดูกหมูด้วยครับ
เขาบริษัทลืมใส่
ใส่เลย มันจะนัว
มา กินแล้วนะสวัสดี
เดี๋ยวอาทิตย์ก่อน สบายดีสบายดีครับ
มามามากินแกงหน่อไม้ครับ แล้วมาแล้วมันจะกินกัน แล้วก็สั่นเลยกล่องวะ จะบังกินเลยปะ
เนี่ยจะรีบไว้บ่
มามามา เอานะเอาเลย คือจะเนื้อเลยกล่อง แกงหน่อไม้สดเด้อเพิ่นนี่ วันนี้ได้ผักแวนมาเลยทุกคนเลย เอามาห่อนๆเลย
มีคนมากินน้ำเลย
อืมมีคนมากินน้ำอีก แล้วคือสั่นเลยครับกับแผ่นดินไหว อ่อนตัว เป็นไง อืม
เอาทาปั้นเรือ
อืม
อืม แซ่บ
มามามา
เอากล่องให้ยืนกินกับทหาร
กล่องเป็นยังวะคือสั่นเลย กล่องตีงเลยบอกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปมันสิได้มันลาย หัว
เอาวะ
ตั้งใจกระดูกหมูครับ มันบ่ได้กินบ่ บ่กินบ่ คือว่ากินด้วย
แค่ที่จะไปดูผิดหายออกดีกว่า
หัว
ที่มาตามตอง
แซ่บ
อืม มามา
แซ่บขนมบ่แซ่บบ่เฮ็ดได้กินจักเทื่อ
เนี่ย มาใช่ละ
นะครับมาครับมา
มาใช่ละ
บ่อยากเข้ากล่องยืนไปขางเอา
มามาแต่นี่แหละ
โอ้โห
กินคือบ่อยากนี่บ่สม
กินก๋วยเตี๋ยวเอาเข้ามาเถอะไปกินก๋วยเตี๋ยวอร่อย
ไม่ใช่
บ่
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วกินในหมูปิ้งที่อยู่ซ้ำ
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวกินมาโห
อืม
ไม่สุดก็บ่บอก นี่ข่อยเขาไป
บ่เห็น โอ้ย มันน่าเหรอ โอ้แต่อย่างที่เรา กล่องสั่นเลย
ตำกล่อง
คนเบิ่งกับหัวสั่นเลยแล้ว
กินบ่มา กินบ่
กิน
กินตอนไหน
ตอนนี้ครับ ว่า วัน
อย่าอย่าเสียงเขาไว้เด้อ
อืม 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 เอาแวน เก็บมันตนานะ เว้ย
เขาคือข้าวใช่ปะ
ฮะ
เขาคือข้าวใช่ปะ
เออ ไอ้ได้เขามากอย่าง
มาจากหน้า
บ่ม
พวก
เอาใครจะเข้าปะ เข้าอะไรได้บ้าง คนไทยเขาอันนี้มัน เขาเป็นเขาธรรมศาสตร์ แม่นบ่ล่ะ
บ่กินบ่มันเนี่ย
กินแล้วนะ
กินในกันตามมันยังเสียบ
เออกินโลด ไปโลด
ไปแล้วบ่ฮะ
ไปโลดไปโลดจะปั่นยังจะปั่นน่ะมีนางเหรอ
ปัน
ต้มน้ำไม้
ปันแผ่นดินไหวกล่องนะ
มันชื่อ
ไม่เห็นเลย ไปไปสู้
อืม
อืม
แล้ว
บอกให้แกล้งให้กินกับบ่แกล้ง
แกล้งน้อยเราไปกินมา
ได้แม่ไปไกล อืมเอาไป เอาให้งาม
ว่าจะแกล้งกินเองก็บ่มีหมอมีแฮง
หืม
ว่าจะแกล้งกินเองแกล้งบ่เป็น
ๆอืม
ไม่เลยกระปุ่นดิ
หืม
ไม่เลยกระปุ่นดิ
มื้อใด
บ่ได้จะหยุด
อือ
อืมหายานำ
กินสายยากันเลย หยุดทุกวันอาทิตย์นั่นแหละ
เขาก็จะเถอะ อืมสวยครับ
ข้านาละ ข้านาลานเลยพอเนี่ย พูดให้ละ ข้านาลานเลย
ขนมเขาจะกินเบียร์เหรอ
บ่อยากเบียร์มื้อนี้
อืม
สิเช้ากินเบียร์ละ
ยังกินให้น้องไม่เลยจ้ะ
อืม
ถ้ากะซิฮูโจ้บ่
กำลังหัวโต
อืมโห โพดโพ
กำลังหัวโต
อืม
เงินเบิดน้ำเบียร์
หลอกปากกัน
จ้างบ่ ถ้าได้บ่ไทย บ่มีปลาไทย
ปลาดุกบ่ได้ใส่ลืม ลืมใส่ คิดบ่ทันเร็วก็ต้อง มันจะมอได้ทำว่าแก้แค้นแก้แค้นแล้วก็ลืมเลย ก่อนสิบ่อยากใส่ครับใส่แล้วไปก็กินบ่เบิด แบบว่า
อืม
เออบ่ใส่ แต่จริงเขาใส่แล้วมันแซ่บ
อืมนัวนัว
แต่บ่รู้มันนัว
ยืนกินทำทหาร
ต่อไปก็มาก็กินไหว
นะ กินอยู่ห้อง
กินอยู่ห้องเรื่อง
อืม
ห้องก็บ่กินอยู่ มา กินใส่ก็บ่กิน
เพื่ออะไรเนี่ย
อืม อืม
เก็บบุกเลย
อืม มา ฮ้อน
อยากไปอยากมา
ว่า เขากินอะไรกัน นะ เขากินอะไรกัน เอาอย่างมาเขาไม่รู้ว่านี่กินอะไรกัน มีอะไรผักแว่นแว่น
ก็คืออันหมากเคี้ยวๆเลยอย่างวะ
อืม
ไปก่อนนี้เราไปดู มีก็ออกไปก่อน ถ้าไม่มีเดี๋ยวมันไม่ได้คืน
อีกล้อแดงๆบางทีซีเมืองเพชรบอก อืม มาแล้ว
หืม โมโหหิว โมโหหิว
เห็ดหูหนู มา อืม
นอนซะปะ
อะไรกัน หัวกินอะไรกันมาง่ายมาก
อยู่ห้องอีโบกินเนาะ
อืม แสบคือเก่า
ตัดออกไปบ่เสียงห้องเข้าไป
อ่ะ
เสียงเข้าไป
ตายยัง
ตัดเสียงออก
เยอะ มาโอ้กล่องสั่นไปน้อง กล่องมันสั่น
เฮ็ดตัวอีกคลิปคลิปมาแรงเฮ็ดตัวอีก เราเฮ็ดแต่คลิปเดียวเลย
เดี๋ยว บ่มี เอาลงไปได้มื้อนี้
เออไม่ได้จะสิชาตา
ฮะ
วันว่าคนสิได้นั่งกินเอาวัน
อืม
เอาวันว่าไม่ได้ได้สิจะสิชาตาสิได้นั่งกินเอาวันเหรอ
ยินเขาจะคือมันได้สิตาย บ่ อย่างเงี้ยจะคือจะคือมันได้สิตายคือว่า
อืม
อิ่ม
มันเป็นแก้วนานแล้วเนี่ย
อ๋อ นี่มีแต่บัวบาน
ก็บ่กินเลยบ่
ผิดของ
อืม
บอกยังไงบางอย่างคือว่าจะคือมันได้สิตายคือว่า
อืม
คือว่าจะคือมันได้สิตายเลย
อะไร บ่เพิ่งบ่ได้จะสิชาวไทย เอาวันสินั่งเลย
อิ่มเนาะ
เพิ่นบ่แซ่บบ่คือบ่ได้บัดนะ
เอาแหวนก็ไปลงทุนซื้อมา
ก็ มันใบใหญ่เนาะ
อืม ว่า บ่ มันเป็นของแหวนธรรมศาสตร์
โอ้ยแม่ค่ะ
แหวนมาจาก หน้าหน้านะ น้องน้องยังนะ น้องยังถือว่าแถว หน้าห้วยตุ้นนะ น้องยัง <laughs> น้องยังว่าลืมซื้อมาเลย เดี๋ยวพี่กันเช็ดนะน้องยัง
น้องยังล่ะ
<laughs> ว่า
มันก็ลืมแล้ว
อะไรยังวะ
แพงคนบ่ไปเถอะ
เงี้ยได้
อืม
ลงทุนไปแล้วมั้ย
อืม
อืมเรื่องงานขอไป
อ้าวฝนตก เออผมเสียงเนาะ ฝนตกตอนบ่ายแม่นบ่
บายพี่น้อง